สวัสดีค่ะ พบกับ MindMint Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลุ่ม skill ที่ใช้ในบางสถานการณ์นะคะ ซึ่งกลุ่ม skill นี้จะใช้ในกรณีที่จำเป็นในบางสถานการณ์ และในบางสถานการณ์ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ skill แรกเลยคือ skill บาทาพิฆาตหรือ skill F อยู่ในคลาสอาวุธหลักนะคะ skill นี้จะมีประโยชน์มากในการ พี วี พี ค่ะ คือ skill นี้จะทำให้คู่ต่อสู้มีโอกาสที่จะอยู่ในสถานะลอย และในขณะเดียวกันจะฟื้นฟู เอ็ม พี ปริมาณหนึ่งเนาะ skill ต่อไปค่ะ skill โกโกหรือ skill กด Q หรือ E สามารถกดต่อจาก skill หลักก็คือ skill วัน ทู ทรี หรือคลิกขวาในคลาสแรกนะคะ skill นี้จะทำให้เรา control เฟอร์ลังไปด้านซ้ายหรือด้านขวา จะทำ damage ให้เรานิดหน่อยค่ะ มันใช้สำหรับลากมอนน่าจะดีกว่าเนาะ skill ต่อไปค่ะ skill ชาลาลา หรือคลิกขวาตามด้วย A หรือ D อยู่ในคลาสอาวุธหลักค่ะ skill นี้จะมีประโยชน์คือเพิ่ม mana ให้กับเพื่อนในทีม และจะลด mana ให้กับคู่ต่อสู้ที่ได้รับ แล้วได้รับใบฟอรินหนึ่งอัน ต่อหนึ่งตัวที่โดนนะคะ แต่ว่าไม่นิยมใช้ เพราะว่า skill นี้ต้องอาศัยความแม่นยำของผู้เล่นค่ะ เพื่อกด skill ให้ไปโดนคู่ต่อสู้โดยตรง เลยไม่เป็นที่นิยมค่ะ skill ต่อไปนะคะ skill แกล้งตายค่ะ skill นี้เป็น skill ที่ต้องลากลงมาใช้ในปุ่มสล็อต skill นี้ถือว่าดีระดับหนึ่งนะคะในการ พี วี พี แต่มันไม่ดีสำหรับการ พี วี อี ค่ะ เพราะ skill นี้ทำให้เราล้มลงไปเราจะอยู่ในสถานะ iframe สองวิก็ดี แต่พอพ้น iframe แล้ว monster ก็ยังจะเห็นเราอยู่ดีนะคะ skill ต่อไปค่ะ skill รวมตัว skill นี้ให้ลากลงมาใช้อีกแล้วนะคะ skill นี้ใช้รวบมอนเท่านั้นนะ ใช้กับคนไม่ได้ skill ต่อไปค่ะ skill ที่หกนะ skill จ้าเอ๋ค่ะ หรือปุ่ม Q ที่เราเรียกว่าเปิดแฟลชนะ skill เนี้ยสามารถเปิดชุดพรางได้ และขณะใช้อยู่มีสุบอาร์ม และเพิ่มใบฟอรินหนึ่งใบต่อหนึ่งตัวละครค่ะที่โดน skill นี้ใช้ล่อ monster ได้ ใช้เปิดพรางคนได้ค่ะ skill ต่อไปค่ะ skill เจ็ดนะคะ คือ skill ซ่อนตัวค่ะ หรือ Shift Q แถวบ้านเราเรียกว่ากางโดมเนาะ skill เนี้ยจะแยกการโจมตีจากข้างนอกและข้างในออกจากกันโดยสิ้นเชิงค่ะ หมายความว่าคนที่โจมตีจากข้างนอก จะโจมตีเข้ามาข้างในโดยที่ข้างในจะไม่ได้รับ damage ใดๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดตัวละครข้างในโจมตีไปใส่ตัวละครข้างในด้วยกัน ถือว่ายังได้รับ damage นะ แต่การเคลื่อนไหวของการโจมตีนั้นจะช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าการถ้าเกิดตัวละครนั้นยังอยู่ในโดมเนาะ มาถึง skill พรสวรรค์ของน้อง Shai แล้วค่ะ skill ปรับเสียงค่ะ หรือคลิกซ้าย skill นี้นะคะทำให้เราสามารถฟื้นฟู เอ็ม พี และ เอช พี ได้ ในขณะที่เรายืนโง่ๆกลางดงมอนเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับกลุ่ม skill ที่ใช้ในบางสถานการณ์ ต่อไปพบกับช่วงห้องทดลองฟอรินค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการวน buff ต่างๆภายในเกมกัน โดยส่วนใหญ่การวน buff จะมีตะวันเดือนดาวเป็นหลักนะ อาจจะเสริมไปด้วยฝนฤดูร้อน ซึ่งสอง skill นี้จะนิยมใช้กันบ่อยๆ ส่วน skill ตะโกนก้องฟ้ากับ skill ส่องแสงเจิดจรัสนั้นใช้ในบางสถานการณ์ค่ะ อย่าลืมไปฝึกให้คล่องๆกันแล้วนะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ